เดี๋ยวพามากดตู้น้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถอัตโนมัตินะ แล้วก็จะมีที่กดน้ำด้วย เนี่ยเป็นที่จอดรถนะ ญี่ปุ่นเนี่ยหาที่จอดรถยากมากนะครับ อยู่หน้าโรงแรมของเรานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเอามากดน้ำก่อนดีกว่า เราจะกดน้ำอะไรดี 600 ml เอ๊ะมันใช้ได้เปล่าเนี่ย ว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้นะ หรือมันใช้ได้ อันนี้แปลว่าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูความหมายของมันก่อน แปลว่าอะไร อ๋อ ก็คือเขาขึ้นราคาตู้ไม่ได้เสียนะครับ เดี๋ยวเรามากดกันดีกว่า จริงๆเรามีเหรียญ อยู่ กดตู้น้ำที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะ เรามีเหรียญ100 เยน ใส่ไปเลย100เท่าไหร่130 เยน 105 เยน อ๋อ อันนี้150 เยน ใส่50ไป ก็เหมือนที่ไทยนะครับ เราจะเอา อันนี้600 ml เอานี้ นี่ลงมาละ เป็นน้ำอะไรของมันเนี่ย เดี๋ยวเอาอีกนะครับ เดี๋ยวเรากดอันนี้นะ ที่เราได้ตังทอนมา120ไหนละ20เหรียญ ผมมาที่ญี่ปุ่นครั้งก่อน ปีที่แล้วนะครับ ยังเหลืออยู่เลย20 20มีไหม20ไม่น่ามีนะ เหี้ยร่วง ไม่มี20นะครับ ก็ ต้องใส่เหรียญ100 เยนละ ให้มันทอนมาเลย100 เยน เอานี้เดียว อันนี้ไหม อันนี้น่ากิน สวยละ เพราะว่ามันลงช่องเดียวกัน เดี๋ยวขอหยิบกันแป๊บนึง งั้นก็ลูดๆมันมา นี่ ได้มาละ เย็นจัดเลย แล้ว ได้มาแล้วนะฮะ
Oh, those niggas who
เนี่ยนะครับเป็นน้ำ2 ขวด อันนึงมันเป็นน้ำกรี
Where did blood go to get all that
นทีนะฮะเนี่ย อันนี้น่าเป็นน้ำผลไม้นะ ไม่รู้ว่ามันคือน้ำอะไร กรีนดักละไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ
Fucking right.
ส่วนอีกอัน 550 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่า น้ำดื่ม ธรรมดานะครับ ตรงที่เราอยู่นะครับก็จะเป็น M's Hotel นะฮะ ถ้าเกิดว่านั่ง รถเมล์มา มันก็จะเดินไกลนิดนึง แต่ว่ามันก็ใกล้ถนนใหญ่นะครับ แต่ว่าผมมาถึงเพิ่งมาถึงก็อาจจะไม่ได้รีวิวโรงแรมให้ชมนะครับ เพราะว่าวันนี้เดินทางเหนื่อยมาก อากาศวันนี้อากาศเย็นมากๆเลยนะครับ ประมาณ 20 องศา โอเคเลย อันนี้ก็เป็นที่จอดรถอัตโนมัตินะครับ มีตู้หยอดเหรียญตู้กดน้ำนะครับ P24 ความญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหม ความสะอาดของมัน สะอาดมาก ไม่มีแม้แต่ขยะหรือว่าดินยังหายากเลยนะครับ แล้วก็จะรีวิวความเป็นญี่ปุ่นให้ดูประมาณนี้นะครับ